ฝ่ายชายก็อาจจะมีเรื่องของความเครียด บางรายก็มีดื่มเหล้าทานแอลกอฮอล์บ่อย สูบบุหรี่ต่างๆ เหล่านี้เนี่ยก็ทำให้เชื้อเนี่ยลดลงได้ ความสามารถในการปฏิสนธิต่างๆลดลง ครับสวัสดีครับ ผมหมอภูลเกียรติปัญญามิตรนะครับ สูตินรีแพทย์ประจำ Prime Fertility Clinic ครับ วันนี้มาพูดถึงปัจจัยที่ทำให้คนเราไม่ท้องสักทีนะครับ ปัจจัยหลักที่หนึ่งเลยก็คือไลฟ์สไตล์ครับไลฟ์สไตล์ทั่วไปของคู่ในปัจจุบันเนี่ยนะครับก็จะมีปัญหาของการเรียนการทำงานต่างๆ ที่ทำให้ช่วงเวลาที่จะมาอยู่ด้วยกันเนี่ยน้อยลง หรือช่วงเวลาที่เราทำการบ้านกันเนี่ยก็ไม่ตรงในช่วงเวลาที่ไข่สุกรวมถึงพอพักผ่อนน้อย สุขภาพร่างกายต่างๆ ก็เรียกว่าเสื่อมถอยไปด้วย รวมไปถึงปัจจัยของทั้งสองฝ่ายเองโดยเฉพาะฝ่ายชายก็อาจจะมีเรื่องของความเครียด บางรายก็มีดื่มเหล้าทานแอลกอฮอล์บ่อยสูบบุหรี่ต่างๆ เหล่านี้เนี่ยก็ทำให้เชื้อเนี่ยลดลงได้ ความสามารถในการปฏิสนธิต่างๆลดลง ปัจจัยที่สอง ถ้าผู้หญิงสุขภาพมีปัญหาก็จะส่งผลได้ ซึ่งโรคที่พบบ่อยหลายๆอย่าง อย่างเช่นภาวะไข่ไม่ตกหรือไม่ตกเรื้อรังต่างๆ มีซิสต์ที่รังไข่ มีเนื้องอกที่มดลูก มีพังผืด หรือมีการอักเสบในช่องท้อง เหล่านี้เนี่ยก็เป็นปัจจัยทำให้มีลูกยาก ที่สำคัญที่สุดเลยของฝ่ายหญิงก็คืออายุครับ เนื่องจากฝ่ายหญิงเนี่ยพออายุมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยความสามารถในการท้องของผู้หญิงเนี่ยตามธรรมชาติก็จะลดลง อายุ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ ปีเนี่ยคุณภาพไข่เริ่มเสื่อมแล้วจนถึงเลขสาม สามสิบห้า ปีเนี่ยจะค่อนข้างชัดเจนมากว่าจะท้องยากขึ้น พอท้องแล้วก็จะเสี่ยงตัวอ่อนในท้องเนี่ยผิดปกติ พวกโครโมโซมต่างๆผิดปกติก็ส่งผลให้แท้งง่าย สามสิบ ปลายๆถึง สี่สิบ ก็ยิ่งท้องยากเลยนะครับจนกระทั่งผู้หญิงอายุประมาณ สี่สิบเก้าถึงห้าสิบ ประจำเดือนก็หมดไม่สามารถมีลูกได้ ส่วนฝ่ายชายเองเนี่ยแม้ว่าอายุน้อยเนี่ยผู้ชายเนี่ยก็เชื้อเสื่อมถอยได้เหมือนกัน สาเหตุหลักที่ทำให้ผู้ชายเนี่ยเชื้อไม่ค่อยดีเลยเนี่ยก็ตั้งแต่ไลฟ์สไตล์เลยนะครับนอนดึกสังสรรค์เยอะเหงานเยอะเครียดดื่มเหล้าสูบบุหรี่นะไม่ออกกำลังกายน้ำหนักเพิ่มต่างๆเหล่านี้ทำให้เชื้อเนี่ยเสื่อมถอยความสามารถในการปฏิสนธิลดลง พออายุมากขึ้นผู้ชายนี่มักจะมีโรคเหมือนกันนะครับอาจจะเป็นเริ่มมีเบาหวานโรคไขมันในเลือดสูงนะฮะโรคตับโรคไตต่างๆ พวกนี้ก็ส่งผลทำให้การผลิตอสุจิที่มีคุณภาพเนี่ยลดลง อันนี้คือปัจจัยของทั้งฝ่ายหญิงและก็ฝ่ายชาย สุดท้ายเลยก็คือมีทุกปัจจัยเลย ผู้หญิงก็มีโรคผู้ชายเชื้อก็ไม่ดีไลฟ์สไตล์ก็ไม่เหมาะสมกับการมีลูก ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันกิจกรรมน้อยลงนะเป็นอย่างนี้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ความสามารถในการมีลูกก็น้อยลง ทั้งหมดนี้ก็อยากให้ทุกคนได้รู้ครับ ถ้าเกิดสงสัยว่าเรามีปัญหาหรือเข้าข่ายมีปัจจัยแบบนี้เนี่ยก็ควรจะปรึกษาคุณหมอนะครับ